สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พบกับช่อง donut ไมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสกุชชี่ที่ชอบที่สุดนะคะเราไม่รู้ว่าลงคลิปยังนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูชิ้นแรกกันเลย ก็เป็น ชิ้นแรกที่แบบ เราเป็นคนชอบสกุชชี่ที่แบบ พอซื้อมาแล้วเราก็จะชอบชิ้นนั้นเลย ชิ้นใหม่อะ <laughs> เอ้ยค่ะ ไปดูชิ้นแรกกันเลย นี่นะคะคือชิ้นแรกที่เราชอบนะ เดี๋ยวเรามาบีบกันเลย เราจำชื่อไม่ได้แล้วอะไม่รู้ นี่นะคะ ก็สโลนะคะกลิ่นก็หอมนะเพิ่งรีวิวไปเมื่อวาน โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูชิ้นต่อไปกันเลย นี่นะคะคือชิ้นต่อมานะคะ นี่คือเราเพิ่งรีวิวเลยนะ ตอนนี้มันดึกมากเลยด้วย ไม่มากหรอกค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือเราชอบที่สุดเลยนะ เดี๋ยวเราบีบกันเลย นี่นะคะก็สโลว์มากๆเลย นี่ เดี๋ยวเราจะไม่ตัดต่อคลิปแล้วนะ กลิ่นก็หอมนะคะ โอเค แป๊บนึงนะคะ ก็2ชิ้นเมื่อกี้นะคะที่เราชอบ โอเค สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย